สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวโบสถ์สวรรค์ หรือโบสถ์ร้อยยอด วัดชื่อดังแห่งเมืองสุพรรณบุรี วัดไผ่โรงวัวค่ะ โบสถ์นี้นะคะเขาใช้ถ่ายละครจักรๆวงศ์ๆด้วยค่ะ ใครเคยดูตอนเช้าๆเห็นแล้วจะต้องจำได้ สวยงามมากๆเลยค่ะ
พื้นที่ดินถวายวัดไผ่ลงบัวเป็นฐานรองรับอุโบสถโบสถ์หลังใหม่โบสถ์ร้อยยอด
เดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในโบสถ์กันนะคะ ข้างในก็จะมีปิดทองลูกนิมิตแล้วก็ชมจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติกันค่ะ
100 บาท ลาภยศสุขสารคุณสรรเสริญจงสมประสงค์ต่อสรรเสริญ
อันดับแรกพี่เอื้อก็ปิดทองก่อนเลย พี่เอื้อชอบปิดทองมากๆเลยค่ะทุกคน
หลงยศเสริญศักดิ์ศรีให้ยศทวียิ่งยืนยงลาภยศสุขสรรเสริญจงเจริญสถาพ
ปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในโบสถ์กันเลยค่ะ
ร กับทุกท่านผู้ใจบุญ
มาค่ะทุกคนเข้ามาในโบสถ์สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดทองลูกนิมิต9ลูกกันก่อนเลยค่ะ วัดไผ่โรงวัวสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2469 เดิมตั้งเป็นสำนักสงฆ์ในพื้นที่ 20 ไร่ ต่อมาชาวบ้านไผ่โรงวัวไปนิมนต์หลวงพ่อขอมมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุในอำเภอเมืองมาเป็นเจ้าอาวาส ท่านมีการพัฒนาวัดและขยายพื้นที่ออกไป ขณะนั้นวัดมีชื่อเสียงอย่างเป็นทางการว่าโพธาราม แต่ชาวบ้านยังคงเรียกวัดไผ่โรงวัว ในปีพ.ศ. 2533 จึงเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดไผ่โรงวัว ปิดทองเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินชมจิตรกรรมฝาผนังภายในโบสถ์กันนะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติค่ะ สวยงามมากๆเลย โบสถ์สวรรค์หรือโบสถ์ร้อยยอดนี้นะคะ
เลือกไปอยู่ข้างๆปะ
สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2521 ตัวโบสถ์เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กทรงไทยจตุรมุข ยกพื้นสูงกว้าง 89 เมตร ยาว 127 เมตร มีหลังคาซ้อนลดหลั่นกันหลายชั้น เหนือหลังคาประดับด้วยยอดแหลมหลายยอด จึงเรียกโบสถ์ร้อยยอด ภายในปูหินอ่อน และมีจิตรกรรมฝาผนังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ด้านในตรงพระประธานนะคะ มีทำบุญกันด้วย เดี๋ยวเราจะไปทำบุญ หยอดเงินลงไปเพื่อ เป็นปัจจัยในการสร้างโบสถ์ค่ะ เดี๋ยวพี่เอื้อก็จะ เดินเข้าไปนะคะ โอ้แน่นหนามากๆเลยหยอดลงไปนะคะทุกคน สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเดินชมจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติรอบๆโบสถ์กันต่อนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ
จะมา
ด้านหลังของโบสถ์ร้อยยอดตรงข้ามกับที่จอดรถจะมีร้านค้าต่างๆมากมาย ขายทั้งของฝากของกินของใช้นะคะ มีเครื่องเรือนเครื่องจักสานไม้กวาด หมวกกระด้ง เปล ปลาตะเพียน ของใช้ในบ้านซื้อฝากเด็กฝากผู้ใหญ่ที่บ้านได้เลยค่ะ และมุมด้านหลังก็มีส้มตำไก่ย่างอร่อยมากๆเลย มาอุดหนุนชาวบ้านสุพรรณบุรีกันนะคะ มีผักพื้นบ้านด้วย ทุกคนฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องน้องออมแฟมิลี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ